เปิดโมเมนต์น่ารักค่ะของเจนนี่ blackpink แล้วก็จีซู blackpink นะคะแหมเลยทำให้เห็นค่ะว่าทำไมนะคะเจนนี่ blackpink ค่ะถึงได้ต้องมี2 Account นะคะ คือเจนนี่เนี่ยเธอจะมี 2 อันนะ มี Account หลักแล้วก็ Account รองนะคะ ซึ่งตอนนี้ Account หลักก็มียอดผู้ติดตามเนี่ย 30 ล้านกว่า follower แล้วนะคะ ในขณะที่ Account รองนะคะก็น้อยกว่า แต่ว่าก็จะมีการลงรูปภาพนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้ต่อเนื่อง แต่จะเป็นรูปภาพในเชิงแบบว่าถ่ายกับเพื่อนบ้าง เป็นรูปภาพส่วนตัวอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนใน V Live นะคะ พี่ซูเนี่ยเคยเล่าให้ฟังเหมือนกันนะว่าเจนนี่นั้นเธอเป็นคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่มากๆเลยนะคะ ก็คงจะไม่รู้ว่าจะไปลงรูปที่ไหนนะ <laughs> ก็เลยมีการสร้าง2 Account ขึ้นนะคะ และแน่นอนค่ะวันนี้นะคะก็ได้เห็นอีกความชื่นชอบในการถ่ายเซลฟี่ของเธอด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โดยวันนี้ค่ะเธอก็มาโพสต์รูปลงใน IG นะคะ เรียกว่าลงกันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ แถมรูปภาพที่ถ่ายนะคะ ก็ถ่ายโดยฝีมือของจีซู blackpink นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ มีการแท็กถึงพี่ซูด้วยนะคะ โดยเจนนี่ก็ขึ้นแคปชั่นประมาณว่าฝนหยุดตกเถอะอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าที่นู่นตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนเหมือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็พี่ซูค่ะนอกจากจะไปถ่ายรูปให้แล้วนะคะ ก็ยังเข้าไปกดไลค์แล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ค่ะ บอกว่ามันคือรูปภาพที่ฉันชอบนะ my favorite อะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนทางด้านพี่ซูเองก็ไม่ใช่น้อยหน้านะ นอกจากจะโพสต์รูปลงใน IG แล้วนะคะ ก็ลงไปโพสต์ในเว่ยป๋อด้วยนะคะ บอกว่าวันนี้เนี่ยมีความสุขมากๆค่ะที่ได้เจอกับ Blink นะคะ แถมมีการขึ้นแคปชั่นก็ประมาณว่าวันนี้นะได้แต่งตัวเป็นคล้ายๆกับ Tinky Winky นะคะ ซึ่งตัว Tinky Winky มันก็คือตัวสีม่วงๆ เป็นการ์ตูนตัวสีม่วงๆนะคะ ใน Teletubby นั่นเองค่ะแหมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะของสาวๆ blackpink นะคะที่ชอบถ่ายเซลฟี่นะคะ แล้วก็เอามาลงใน IG ให้เราดูค่ะ แอดก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ เผื่อใครไม่ทันสังเกตเนาะมันมีขึ้นแคปชั่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่ซูค่ะมีการไปกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นพี่สาวที่น่ารักจริงๆค่ะ เรียกได้ว่าพอน้องๆโพสต์อะไรหรือมีการเคลื่อนไหวอะไรนะ พี่ซูมักจะเข้าไปคอมเมนต์นะคะ แล้วก็พูดคุยด้วยอย่างสม่ำเสมอค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็หวังว่าจะชอบเนาะ <laughs> ก็จบคลิปอีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า